ที่เราเห็นเนี่ยเป็นด้านข้างของปราสาท แต่ว่าเราเห็นท่อสมสูตรที่ไหลออกมานะครับ
ตามสูตรครับตามสูตร นะปุ้ยตามสูตรครับ
นี่คือท่อสมสูตรนะครับสมสุตา ที่น้ำจะไหลออกมาเมื่อเขาทำพิธี ท่านผู้ชมที่เคารพครับเนื่องจากว่าพี่สัน อาวุโสครับกลัวปวดเข่าขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ครับลึงของพี่สันนะขึ้นได้แต่ไม่ลงนะครับ
ครับ
เราก็เลยขอให้ผมขึ้นไปเพราะว่าผมขึ้นได้ลงได้สบายนะครับ
ครับผมขึ้นก็ได้ลงก็ได้สบาย
นี่เวลาเราขึ้นนะเราจะต้องปีนแบบลำบากเลยนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
โอ้โหต้องการนะครับ อัสดางนะปนดนะอัสดางครับปนด
ครับ ก็รองบมาพัฒนาครับผม
โอ้ขึ้นมาแล้ว โอ้
จริงๆมันขึ้นได้นะคะ
ตายแล้ว
มันแบบมันเป็นอันเนี้ยใกล้ๆอ่ะ
พี่สัน ขึ้นดีกว่า
ขึ้นได้
ขึ้นใหญ่
ใหญ่มาก
แล้วก็เดี๋ยวให้สุเรีย
ไม่เดี๋ยวผมจะลองขึ้นดู
ให้สุเพียบค่อยๆ
ครับผม
ไม่ผมจะลองขึ้นดูดิว่าได้ไหม
ได้ครับผมเดี๋ยวผมช่
จริงๆก็อยากดูลึงอยู่
วย
ผมอุตส่าห์ปีนขึ้นไป
ใหญ่มากอ่ะ
เบิงยัง
พี่สุเพียบ
เบิงยังเบิงลึง
อาจารย์ขึ้นบนสวรรค์มาบึงลิงกา
เบิงยังเบิงลึง
ลิงกา
ลึงกะ
ลิงกา
เดี๋ยวคนก็ถามผมว่าเจ้าปีนขึ้นมาเดี๋ยวเจ้ามาเบิงยัง
บึงลิงกา
ทาอย่างแรงกล้า สอง ไม่กลัวอำนาจวาสนาของทุกสิ่งอย่าง
จะได้เห็นลึงงาน
เห็นแล้วอาจารย์ถึงแล้ว
ไม่ทำ หนีตายไปอยู่ที่อื่นนะ
เนี่ยภาษาเราก็ถามมาเบิงยังเบิงลึง
แต่นี่ต้อง มากอะไรล่ะเป็นตัวผูกจิตใจเข้าไป
เอาแล้วโยนีเดี๋ยว
อ่ะโอเค
โยนี้น่าจะแตกหักค่ะได้ยกมือ
พี่สันค่อยๆเดินมา
อันนี้
ผมอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว เป็นลึงรุ่นเก่า
หันเดี๋ยว
ยาวมากครับอาจารย์
นะ พี่สัน
นั่นคือฐานเห็นแล้วโสมสูตรา
มาด้านนี้
ครับท่าน เห็นแล้วครับโสมสูตรา
เคารพครับ รายการลุยผ่านเลนและชมรมอารยธรรมสกลนครและรวมทั้งพี่ๆที่เป็นไกด์ทัวร์ระดับประเทศและก็บริษัททัวร์ระดับประเทศของประเทศไทยเรานะครับได้พากันมาพิสูจน์และหาองค์ความรู้ว่าที่ปราสาทเกาะแกแห่งนี้มีปราสาทบริวารอยู่73แห่งที่เราอยู่ตรงนี้คือ ที่ที่ได้รับคำกล่าวขานสมญานามว่าเป็นศิวลึง ที่ฐานเห็นแล้วเป็นยังไง
เห็นแล้ว ผมทราบเลยครับว่านี่คือลึงระยะแรกๆเพราะว่า ถ้าเป็นลึงของขอมระยะหลังๆเนี่ยจะต้องเป็นตรีโมรติ อันนี้เป็นพระศิวะอันเดียวเลยแล้วก็ท่อสมสูตรอยู่ตรงนั้นครับเห็นแล้วครับท่อสมสูตรที่คุณตรงกำลังวางอยู่เนี่ยหันไปทางทิศเหนือใช่ไหมครับคุณตรงครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ สีแดงนั่นหันไปเดี๋ยวให้คุณตรงถ่ายภาพแล้วก็แสดงว่าฐานโยนีต้องหันทางนี้แต่ว่าอาจจะถูกทำลาย
ถูกทำลาย
หรือหายไป แต่ว่าเราพบท่อสมสูตรครับที่ยังอยู่ เนี่ยตั้งแต่มาเนี่ย2 วันเพิ่งเห็นท่อสมสูตรวันนี้เองถ้าเราไปดูข้างนอก ไกด์สุภาพครับถ้าไปดูข้างนอกเนี่ยเรายังจะเห็นโอเพนนิ่งของท่อสมสูตรไหมครับ
ไม่เห็นครับ
เห็น
ต้องไปดูครับ
ครับผมเดี๋ยวก็ลงไปดู
เมื่อไหนๆก็มาแล้วช่วยมาแตะหน่อย ทุกท่านครับช่วยมาแตะ <laughs> เราทำความเคารพโดยพิธีกรรมแบบโบราณนะครับ ขอให้ทุกท่านรวมจิตรวมใจรวมทั้งจิตวิญญาณมหาเทพทุกพระองค์ที่อยู่ณที่แห่งนี้ที่อยู่ในแสนโกฏจักรวาลนี้ จงเสด็จมาเพื่อเป็นสักขีพยานประทานพลังอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกข้าพเจ้าทั้งหลายให้มีแรงกายแรงใจสติปัญญาบารมีทุกประการจงบังเกิดเพื่อที่จะได้พัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้าและช่วยเหลือประเทศชาติให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปส่วนสุขภาพอนามัยของผู้ใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยกายด้วยใจก็ดีขอให้หายสิ้นไปด้วยบารมีแห่งองค์มหาเทพองค์พระศิวะณกาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิดโอมศิวะโอม โอมศิวะโอม โอมศิวะโอม
ว่าดูไปไม่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
มีการเปลี่ยนแปลง
เมื่อเราเข้าไปดูข้างใน
ว่าเห็นมันเป็นธรรมชาติแค่ทางมา
จะเห็นศิวลึงขนาดใหญ่เมื่อเขาทำพิธีพราหมณ์จะทำพิธีอาจจะเป็นเทวาภิเษกน้ำที่ผ่านศิวลึงก็จะลงมาที่ท่อสมสูตรครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นท่อสมสูตรที่ใหญ่มากและดูเหมือนจะเป็นลักษณะอวัยวะเพศผู้ชายก็คือลิงค่ะนั่นแหละครับเพราะว่าการนับถือของพระศิวะและพระแม่อุมาหรือทางมหาพราหมณ์ทางด้านฮินดูนั้นจะนับถือเรื่องพระเจ้าสร้างโลกนะครับไม่ใช่เรื่องหยาบคายใดๆนะครับถ้าเราเข้าใจความหมายเข้าใจความเชื่อเราก็จะเรียนรู้ในสิ่งที่มีในโลกนี้อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นและมีความสนุกสนานครับผมมาสัมผัสแล้วผมจะต้องโชคดีรางวัลใหญ่18 ล้านบาทขั้นต่ำ เชื่อผม
อยู่มังกร
คือ
คือหินก้อนนี้อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
อยู่ที่นี่แหละ
เป็นการแกะ
หินใหญ่ก้อนนี้อยู่ที่นี่แกะ
นี่อาจารย์เชิญมาดูตรงนี้มีลวดลายนี่เป็น
ครับ ถ่ายให้ผม เพราะผมมาได้แค่นี้ก็บุญแล้วครับ
ข้างล่างนี้เป็นอะไรครับพี่สุเพียบ
เป็น mountain stone
เป็นภูเขาที่เป็นหินทั้งก้อน
เป็นหินทางกรติดตั้งแต่ภูเขาข้างล่างมาเลย
แล้วก็มาแกะเป็นศิวลึงโอเคอ้าวเข้าใจแล้วโอเคครับอ้าวลึงก็เห็นแล้วครับ
เขาแกะทำเป็นยูนีนเลยนะ
ได้เห็นท่อสมสูตรแล้วครับ
แสดงว่าหินก้อนนี้อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เลยเห็น
ตกลงท่อ
แล้วค่อย
สูง
สมสูตรนี่ผมเห็น
มาแกะ
แกะเลยแกะตั้งปราสาทอยู่ที่นี่เลย
แล้วนะ เดี๋ยวต้องไปดูข้างนอกครับ
อ๋อ
เห็นไหมแกะติดจอมาเลยอันนี้
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวก็ให้
คนโคดหาเนี่ยหา foundation นะแต่ขุดไม่ได้เลยมันเป็นก้อนเลย
ไม่ได้เลย โอเค
เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวผม
ติดจากหินธรรมชาติ
ต้องยันก่อน
นี่คือศิวลึงใหญ่
ตรงนั้นไม่มีที่ยัน